กลืนน้ำลายไว้ค่ะ
มันก็ใส่มะระ
ท้องห้องจอก
เอาเราอยากกุ้งแช่น้ำปลาปะ
กุ้งแช่น้ำปลาปลาสร้างว่าสิได้กินอาหารในเมี่ยงแต่เฒ่า
กุ้งแช่น้ำปลาสูตรมาจากคนนี้
เฮ้ย
จากเกาะลังกาวี
บ่เห็นโดนแล้วเนาะเคยเห็นแต่อัน
เจ้าเคยเห็นว่าเกาะลังกาวี
บ่เห็นเพื่อสิเคยไปเนาะทางน่ะ
นี่เขามี
<laughs> เกาะลังกาวี
มีวิธีเอาเอาขีดกุ้งออก
โอ้ค่อยๆสีนบ่
กรีดหลังเลยหลังจากเขาแกะเปลือกแล้ว
อ๋อ บัดนี้ก็ดึงเส้นอันนี้มันออกเขาว่าเส้น
ล้างออกเออล้างออก
อืม
กรีดออกเลย
ปลา สร้างว่าสิได้กินอาหารในเมี่ยงแถวๆมัน
อันนี้เขาไปได้กุ้งมาจากลังกาวีเลย
บอก ปลาคือมาไก่
อันนี้อันนี้ล้างด้วยน้ำโซดา
อืม
ละน้ำโซดาเห็นไหม
อืมล้างด้วยน้ำโซดา
อ่าโซดาผสมน้ำแข็ง
บ้านเฮาก็ดึงเส้นอันนี้มันออกเขาว่า
ดึงเส้นดึงเส้นมันออกเส้นดำมันนะ
เออ
ดึงออกดึงออกง่ายๆเลยทางล่าง
เราบ่เคยกินจักเที่ยเฒ่า
มันมันสีขาวๆเห็นไหมสีขาว
อืม เป็นจังซี่กันเถอะ
ดึงอ่าดึงเส้นออก
อืม
เส้นดำเส้นดำกุ้งก็คือขี้กุ้งนั่นแหละ
เฮ็ดกินกันน่ะบ่เคยกินจักเที่ยเกิดได้ใหญ่มากกุ้งแช่น้ำปลาพุ่นน่ะ
เอาออก เจ้าสิได้กินมื้อนี้ล่ะ
อืม
โดยอภินันทนาการจาก
เคยได้ยินแต่เขาว่า
เชฟกระทะฮ้าง
กุ้งแช่น้ำปลาน้ำปลามันเป็นรูปร่างหน้าตา
เจ้าเจ้ารู้จักเชฟกระทะฮ้างบ่
ก็ก็ฮู้จักแล้วเนาะ
วานบ่รู้จักบ่รู้จักว่า บ่ให้กินนำเด้ แต่จากเขาล้างกุ้งด้วยน้ำโซดาแล้วบ่ล่ะ
เออ มาเห็นสิบ่
เขาก็จัดใส่จาน
อืม
ตอนเขาไปอยู่ประเทศ สิงคโปร์เนี่ย
อืม
คิดเป็นเงินไทยจานละห้าร้อยเลย
ปาดสร้างว่าแท้เฒ่า
อันนี้ใส่กุ้งแช่บ๊วย
อืมกุ้งแช่บ๊วยเนาะ
กุ้งแช่บ๊วย
อืม
เขาเรียงใส่จาน
อืม
เรียงให้สวยงามได้
กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้มื้อนี้เอาแค่เอาแค่ย่อมๆกัน
แค่ แค่ย่อมย่อม
ย่อมกัน
ข่าวๆให้เบิ่งนี่คือ
แล้วก็ใส่
เออ
เอาถือไว้
มามา
ถืออิ่มไล่ไปทา
ดูน้ำลายไว้ค่ะ
มันก็ใส่มะระ
ท้องห้องจอกจอกทาล่ะ โอ้ เป็นสีตัวนี้กุ้งแช่น้ำปลานี่
แล้วก็เรียง
อืม
จัดจานที่สวย
จานให้สวยมันบ่
จานให้สวยงาม
อืม
จานให้สวยงามเด้อจำไว้ เรียกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
เด้อผู้ใดบ่เคยกินกุ้งแช่น้ำปลาก็สิได้กินมื้อนี้แหละ
แล้วเราก็ใส่กระซอยกระเทียมใส่
หั่นกระเทียม
ใส่กระเทียมใส่ จบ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 
อืม พอเลยนึกว่าเครื่องปรุงมันสิหลายขั้นตอนมันบ่
โรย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 
นี่เป็น บ่หลายขั้นตอนปานใด
แต่งด้วยสีสันด้วยพริกขี้หนู
อ๋อแต่งด้วยพริกขี้หนู
โรยลงไปปุ๊บ ลงไปปุ๊บ
แม่น
น้ำน้ำราดมันอยู่ใส่
อิหยังล่ะเฒ่า
น้ำราดมัน ใส่มะนาว
อืม
ใส่มะนาวสดๆเลยเด้
ใส่มะนาวสดๆเลยบ่
บีบใส่ถ้วยกันผสมกันอันดับแรก
รอรอค่ะเมนูเด็ด เนี่ยบ่เคยกินก็สิได้กินมื้อนี้ล่ะมื้อนี้
ใส่ ใส่กุ้นชู่เข้าไป
อืมคุณชูเข้าไป ใส่เลยค่ะคุณชู
ใส่บ่ใส่กุ้นชู่เนี่ยบ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวใส่ ปลาแดกกาเชฟกระทะฮ้างเข้าไป
แต่ขี้ลาขี้มาแข่งกัน
อันนี้อันนี้บนกุ้งแช่น้ำปลาได้กุ้งแช่ปลาแดก
กุ้งแช่ปลาแดก
หรือว่าแช่น้ำปลาร้า
สิได้กินกุ้งแช่ปลาแดกมื้อนี้ล่ะ
มันจะมีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ
น้ำจิ้มเฮ็ดที่หลัง
อืม
คนทุกอย่างให้มันเข้ากันละลายเข้ากัน
อืม
เราก็มาราด ราด
เอาก็บ่หลายขั้นตอนนี่แหละเฒ่ามันก็แซ่บเป็นนัวหลายนัวลึก
ราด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  เสร็จ จะจะโรยด้วยสะระแหน่หรือโรยอะไรก็แล้วแต่ตามนั้นมันจะมีแบบนี้
โอ้ อืม
อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลาแต่วันนี้เราประยุกต์เป็นกุ้งแช่น้ำปลาร้า
สร้างว่าแท้ อืมกุ้งแช่น้ำปลาร้า
กิน เอ่อกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
จิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวจะเฮ็ดให้อีกต่อไป
อืม
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ทำกุ้งแช่น้ำปลาแดกให้เมียกินครับ
กุ้งแช่น้ำปลาแดก
แซ่บๆครับพี่น้องเยี่ยม
เป็นจังซี่บ่เฒ่ากันนะมาซิมมันก่อน
แล้วเอาไปทิ้งลงน้ำ
อืมข่อยซิมมันก่อน อื
อย่าบอกเลยว่าบ่แซ่บหาบอก
ม ไปกระเทียมอันนี้ใส่บานเฒ่า
แด่